มาต่อกันที่เทคนิคที่ 2 กันนะคะ เทคนิคที่ 2 ก็คือการหาจำนวนตัวประกอบ เช่น 12 มีตัวประกอบทั้งหมดกี่จำนวน ลักษณะโจทย์ก็จะมาประมาณนี้นะคะ ก็คือถามหาจำนวนตัวประกอบทั้งหมดว่ามีตัวประกอบเท่าไหร่ ซึ่งไอ้คำว่าตัวประกอบเนี่ยแปลว่าจำนวนนับที่ไปหารจำนวนนั้นลงตัว เราเรียกว่าตัวประกอบนะคะ ซึ่งโจทย์ถามว่า เอ้ย มีตัวประกอบกี่จำนวน เราก็จะมีวิธี 2 วิธี วิธีที่ 1 ก็คือ basic เลย back to basic ก็คือสมมติเอาตัวอย่างนี้นะคะ 12 มีตัวประกอบทั้งหมดกี่จำนวนเนี่ย เราก็หาว่าเลขอะไรเอ่ยที่ไปหาร 12 ลงตัว เลขที่ไปหาร 12 ลงตัวก็มีเลข 1 2 3 4 แล้วก็ 6 แล้วอย่าลืมตัวเองคือ 12 แปลว่าเลขจำนวนนับพวกนี้เนี่ยไปหาร 12 ลงตัวก็แปลว่าเขาเป็นตัวประกอบของ 12 มีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 ตัว เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 6 ตัว นี่คือวิธีที่1นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเลขหลักร้อยหลักพันอย่างเงี้ยเยอะๆอย่างเงี้ยเราจะมานั่งเขียนแบบนี้มันก็ไม่ทันถูกไหมแล้วมีโอกาสผิดพลาดสูงด้วยนะคะ บางทีเลขบางเลขเรานึกไม่ออกอย่างเงี้ยเราก็หายไปใช่ไหมคะพอเรานับจำนวนมันก็ไม่ครบอีกอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีอีกวิธีหนึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้แล้วมีโอกาสผิดพลาดน้อย วิธีนี้ไม่ยากเลยมี2ขั้น ขั้นที่1ก็คือให้จัดให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะนะจำนวนเฉพาะแปลว่าอะไรก่อนจำนวนเฉพาะคือจำนวนที่มีตัวที่หารมันได้ก็คือแค่1กับตัวมันเองเท่านั้นนะคะจำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะมีอะไรบ้างก็มี2มี3มี5มี7มี11อะไรอย่างงี้ว่าไปขั้นที่1ก็คือจัดให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะนะคะแล้วก็ขั้นที่2ก็คือเอาเลขยกกำลังแต่ละตัวมาบวก1แล้วคูณกันนึกไม่ออกไม่เป็นไรลองทำดูนะคะทำตามขั้นตอนนี้แหละมาดูกันวิธีที่2เอาขั้นที่1ก่อน ขั้นที่1ขั้นที่1คือจัดให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะนะคะทำยังไงอ่ะก็หารสั้นค่ะง่ายสุดเลย12เนาะ เลขคู่หารด้วย2ก่อนเลยได้6หารด้วย2อีกทีนึงได้3หมดละ เพราะฉะนั้น12ก็คือ2คูณ2คูณ3ใช่ไหมหรือว่า2ยกกำลัง2คูณ3ยกกำลัง1นั่นเอง อันนี้คือขั้นที่1ทีนี้ขั้นที่2ให้เราเอาเลขยกกำลังแต่ละตัวมาบวก1แล้วคูณกันเลขชี้กำลังนะคะตรงนี้ตัวแรกยกกำลัง2 2มาบวกอีก1แล้วก็ตัวหลังเลขชี้กำลังเป็น1นะเอามาบวกอีก1นะคะเสร็จแล้วจับมาคูณกันทันไหมเอาเลขชี้กำลังแต่ละตัวมาบวก1แล้วคูณกันนะคะวงเล็บแรก2บวก1เป็น3วงเล็บที่2 1บวก1เป็น2คูณกันเป็นเท่าไหร่เอ่ยได้6ตัว เห็นไหมคะเท่ากันเลย แล้วก็มันมีโอกาสผิดพลาดน้อยกว่าการที่เรามานั่งแยกเลขเยอะๆแบบนี้เนาะ ซึ่งถ้าเลขเยอะๆแบบนี้ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะทำได้ในกรณีที่เลขโจทย์อะค่ะมันเป็นเลขแบบหลักสิบหลักหน่วยอะไรอย่างเงี้ยโอเคมันทำได้มันทำได้เร็วกว่าแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเลขหลักร้อยหลักพันอะแบบเนี้ยมันมีโอกาสผิดพลาดเยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้มาใช้วิธีที่2เนาะวิธีลัดอันนี้นั่นเองมี2ขั้นนะคะย้ำขั้นที่1ก็คือทำให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะแล้วก็ขั้นที่2ก็คือให้เอาเลขชี้กำลังแต่ละตัวมาบวก1แล้วจับคูณกันเลยเราก็จะได้คำตอบทีนี้มาดูตัวอย่างกันบ้างนะคะตัวอย่างที่1จงหาว่า392มีจำนวนตัวประกอบทั้งหมดกี่ตัวพอมันเป็นเลขหลักร้อยอะเราจะมานั่งเขียน1 2 3 7ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันหายากนะคะมันหายากเพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยต้องทำตามเทคนิคนั่นเองมาทำทีละขั้นขั้นที่1ก่อน ขั้นที่1ให้ทำให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะ392อะไรคูณกันเราได้392บ้างอะเราก็ตั้งเลยนะคะตั้งหารสั้นง่ายสุด392เป็นเลขคู่เนาะเพราะฉะนั้นหารด้วย2ก่อนเลยง่ายสุด2หาร3ได้1ครั้งเหลือเศษ1 2 9 18เหลือเศษอีก1 2 6 12เลขคู่อีกแล้วหารด้วย2อีก2 9 18 2 8 16หารด้วย2อีก2 4 8 2 9 49อะไรหาร49ได้ก็7ไง7 7 49หมดแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นแปลว่า2คูณกันทั้งหมด3ครั้งนะคะแล้วก็7คูณกันทั้งหมดอีก2ครั้ง2คูณกัน3ครั้งกับ7คูณกัน2ครั้งอันนี้คือขั้นที่1นะคะทำให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะทีนี้ขั้นที่2บ้าง ขั้นที่2ทำไงเอ่ยให้เอาเลขชี้กำลังแต่ละตัวมาบวก1เลขชี้กำลังตัวแรกคือ3บวกอีก1แล้วก็เลขชี้กำลังตัวที่2ก็คือ2เอามาบวก1เสร็จแล้วทำไงจับมาคูณกันนะคะจับมาคูณกัน วงเล็บแรก3บวก1เป็น4วงเล็บที่2 2บวก1เป็น3เพราะฉะนั้น4คูณ3เป็น12คำตอบเลยตอบว่า12ตัว นั่นเองนะคะคำตอบแรกเห็นไหมคะไม่ยากเลยก็คือทำตามขั้นตอนนี้นั่นเองเรียนก็จะทำได้เนาะต่อให้เลขเยอะขนาดไหนก็ทำได้เหมือนกันไม่ยากนะคะทีนี้ก็ให้เรียนหยุดคลิปแล้วก็ไปทำข้อสอบก่อนเนาะ ส่วนใครทำเสร็จแล้วนะคะดูทีละข้อกันเลยข้อที่1จำนวนเต็มบวกที่หาร546ลงตัวมีทั้งหมดกี่จำนวนสังเกตนะมันอาจจะถามว่าจำนวนเต็มบวกอย่างนี้ก็ได้หรือจำนวนนับก็ได้นะคะคำว่าจำนวนนับก็คือจำนวนเต็มบวกนั่นแหละจำนวนเต็มบวกที่หารตรงนี้ลงตัวมีทั้งหมดกี่จำนวนซึ่งโจทย์ข้อนี้ก็คืออะไรคือตัวประกอบเหมือนกันแค่เปลี่ยนคำของโจทย์แค่นั้นเองจำนวนเต็มบวกที่หาร546ลงตัวมีทั้งหมดกี่จำนวนเราก็ทำเหมือนเดิมเลยทำทีละขั้น ขั้นที่ 1 ก่อนเหมือนเดิมทำให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะตั้งหารนะคะหารสั้นเหมือนเดิมง่ายสุดเนาะเลขคู่เอา2หาร2 2 4เหลือเศษ1 2 7 14 2 3 6เลขคี่แล้วอันนี้เอา3หารได้9 3 27 3 1 3 71เอาอะไรหาร7ได้นะคะ7 1 7เหลือเศษ2 7 3 21เพราะฉะนั้นทำให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะก็จะมี2ตัวเดียวนะ3 1ตัว7 1ตัวแล้วก็13 1ตัวโอเคทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ2มี1ตัวก็ยกกำลัง1 3มี1ตัวก็ยกกำลัง1 7มี1ตัวก็ยกกำลัง1และตัวสุดท้าย13ก็ยกกำลัง1เช่นเดียวกันนี่คือขั้นที่1ทีนี้ขั้นที่2บ้างขั้นที่2นะคะให้เอาเลขชี้กำลังแต่ละตัวนี่มาบวก1แล้วคูณกัน1บวก1นี่อันแรกนะคะ1ตัวที่2บวกอีก1แล้วก็ยังไงต่อ1ตัวที่3ก็บวกอีก1แล้วก็ตัวสุดท้าย1ตัวสุดท้ายก็บวกอีก1เหมือนกันนะเอาเลขชี้กำลังแต่ละตัวมาบวก1แล้วทำไงต่อจับคูณกันนั่นเองนี่คูณกันเลย วงเล็บแรก1บวก1เป็น2วงเล็บที่2ก็คูณ2ก็คูณ2แล้วก็คูณ2อีกเห็นไหมคะ2 2เป็น4 4 2 8 8 2 16เพราะฉะนั้นคำตอบเลยตอบว่ามีจำนวนเต็มบวกที่หาร546ลงตัวจะมีทั้งหมด16จำนวน เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะทำได้ไหม นะคะลักษณะโจทย์มันไม่ค่อยยากหรอกถ้าเรารู้เทคนิค เห็นไหมคะไป confirm เทคนิคต่อไป ข้อ2จงหาว่า544มีตัวประกอบทั้งหมดกี่ตัว เหมือนเดิมเลยทำเหมือนเดิมขั้นที่1ทำให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะ544เท่ากับเท่าไหร่วะต่างหารจ้า หารสั้นเนาะ เลขคู่นะคะเหมือนเดิมเลขคู่2หาร2 2 4 2 7 14 2 2 4อ่ะเอา2หารต่อ2 1 2 2 3 6 2 6 12 2หารต่อ2 6 10 2เหลือเศษ1 2 8 16ยางไว้หมดอีกเอา2หารต่อ2 3 6 2 4 8ยางเลขคู่ต่อไป2หารนะคะ2 1 2 2 7 14หมดแล้วจ้ะเพราะฉะนั้น2คูณกันทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 2คูณกันทั้งหมด5ตัว และ17อีก1ตัวนี่คือขั้นที่1ต่อไปขั้นที่2ให้เอาเลขชี้กำลังแต่ละตัวมาบวก1ตัวแรก5ใช่ไหมบวกอีก1แล้วไปคูณกับเลขชี้กำลังตัวหลังที่บวกอีก1นี่5บวก1เป็น6 1บวก1เป็น2 6 2 12เพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยเป็น12ตัว ทันไหมคะ โอเคเราไปต่อนะ ข้อ3นะคะมีจำนวนนับกี่ตัวที่หาร108ลงตัว นี่จำนวนนับก็คือจำนวนที่เราเอาไว้นับเลขนั่นเองก็จะมีตั้งแต่1 2 3 4 5เราคงไม่นับว่าอันนี้คนที่0อันนี้สิ่งของชิ้นที่0อย่างเงี้ยเราก็ไม่นับใช่ไหมเราก็ต้องนับตั้งแต่1ขึ้นไปถูกไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าจำนวนนับเนี่ยมันก็มีความหมายเดียวกับคำว่าจำนวนเต็มบวกนั่นเองนั่นแหละความหมายเดียวกันเนาะมันก็แล้วแต่โจทย์ว่าโจทย์เขาอยากจะออกแบบไหนอาจจะเปลี่ยนคำอะไรใดๆนะคะความหมายเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมด้วยจำนวนนับกี่ตัวที่หาร108ลงตัว เราก็ทำขั้นที่1ก่อน ขั้นที่1 108เนาะทำให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะนะคะตั้งหารสั้นเหมือนเดิมเลขคู่เอา2หาร2 5 10 2 4 8เลขคู่เอา2หารอีก2 2 4 2 7 14 27แล้วเอา3หาร3 9 27เอา3หารแล้วก็ได้3เพราะฉะนั้นแปลว่า2จะคูณกัน2ตัวก็ยกกำลัง2 3คูณกัน3ตัวก็ยกกำลัง3อันนี้ขั้นที่1ทีนี้ขั้นที่2บ้างขั้นที่2ก็ทำเหมือนเดิมนะคะให้เอาเลขชี้กำลังแต่ละตัวมาบวก1แล้วคูณกัน เอาเลขชี้กำลังแต่ละตัวมาบวก1แล้วคูณกันได้เท่าไหร่2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4คูณกันได้12เพราะฉะนั้นตอบอะไรตอบ12ตัวเหมือนเดิมนะคะแต่ข้อนี้มีช้อยให้12ตัวก็คือข้อ1นั่นเองยังถูกอยู่ใช่ไหมคะข้อ4นะคะข้อ4ข้อ4เริ่มมีความ advance ขึ้นนิดหนึ่ง โจทย์ถามเลขตั้งเท่าไหร่เนี่ย200,000ใช่ไหม200,000กว่าเลยอะ255,000ถามว่าจำนวนเต็มบวกที่หารอันเนี้ยลงตัวแล้วยังต้องเป็นพหุคูณของ5ด้วยนะมีทั้งหมดกี่จำนวนคำว่าพหุคูณของ5พหุคูณของ5ก็คือเลขที่5หารลงตัวนะคะอย่างเช่นมี5ใช่ไหมมี10 15 20อะไรอย่างเงี้ยก็คือเลขที่5หารลงตัวนั่นแหละอันนี้เราเรียกว่าพหุคูณของ5ทีนี้มันก็เลยจะมีวิธีเรียกว่าอะไรขั้นตอนมีขั้นตอนเพิ่มมันนิดเดียวนะคะนิดเดียวเลยเบื้องต้นเราทำเหมือนเดิมก่อนขั้นที่1ขั้นที่1ทำให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะเหมือนเดิม ทำไง หารสั้นเหมือนเดิมค่ะ หารสั้นเหมือนเดิม หารยังไงอะโหเลขต้อง200,000อะหารยังไงเอา2หารมันก็หายไปครึ่งนึงถูกไหมแต่ว่าถ้าจะหารเร็วกว่าก็คือถ้ามันลงด้วยเลข0หรือลงด้วยเลข5แปลว่า5หารลงตัวเราเอา5หารก่อนเลขมันจะได้หายไปเยอะๆหน่อย5 5 25 5 1 5 0 0 0ลอกมาเอา5หารต่อ5 1 5 5 2 10เอา5หารต่อ5 2 10 5 4 20เอา5หารต่อ5 4 20 5 8 40โอเคเหลือน้อยแล้ว ทีนี้เลขคู่เอา2หารได้2 2 4 2 4 8เอา2หารอีกโอ้ยาวมากเลยข้อนี้ ยังอีกยังไม่เสร็จ51โอเค เอา3หารได้3 1 3เหลือเศษ2 3 7 21โอเค แปลว่า 255,000 ตรงนี้เนี่ยมัน จะได้5ยกกำลัง4คูณกับ2ยกกำลัง3 3กำลัง1แล้วก็10กำลัง17กำลัง1นะคะเราก็มาเขียนจ้ะ5มีกี่ตัวเอ่ย5ยกกำลัง1 2 3 4คูณกับ2ยกกำลัง1 2 3คูณกับ3มี1ตัวก็ยกกำลัง1แล้วก็ตัวสุดท้าย17ยกกำลัง1โอเคไหมขั้นที่1นะคะทำให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะแล้ว ทำไงต่อถ้ามันเพิ่ม คำถามนี้ขึ้นมานะคะพหุคูณของ5ขั้นที่2คือให้เราดึงพหุคูณออก พหุคูณของอะไรดึงเลขตัวนั้นออกค่ะ พหุคูณของ5ใช่ไหมพหุคูณของ5ก็ดึง5ออก1ตัวเพราะฉะนั้นในวงเล็บเราก็จะเหลือแค่5กำลัง3เห็นไหมคะเพราะว่าเดิมอ่ะ5มันกำลัง4ใช่ไหม พอเป็นพหุคูณของ5เราเลยดึง5ออกมานอกวงเล็บก็จะเหลือแค่5กำลัง3ส่วนตัวอื่นๆก็เหมือนเดิมลอกมาเหมือนเดิม นี่ อันนี้คือขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ ถือว่าอันเมื่อกี้เป็นขั้นที่1ไปแล้วกันนะคะมันมีขั้นตอนเพิ่มเข้ามาเฉยๆก็คือถ้าเป็นพหุคูณของอะไรดึงเลขตัวนั้นออกมาจากวงเล็บซะ ทีนี้ขั้นที่2ของเราก็คือทำเหมือนเดิมให้เอาเลขชี้กำลังที่เหลือในวงเล็บเนี้ยมาบวก1แล้วก็คูณกันตัวแรก3บวก1ตัวที่2เลขชี้กำลังตัวที่2ก็คือ3เหมือนเดิมบวก1เลขชี้กำลังตัวที่3คือ1บวก1และเลขชี้กำลังตัวสุดท้ายก็คือ1 1บวก1เสร็จแล้วทำไงต่อให้เอามาคูณกันนะคะให้มาคูณกันเราจะได้อะไรวงเล็บแรก3บวก1เป็น4 3บวก1เป็น4 1บวก1เป็น2 1บวก1เป็น2คูณกันได้เท่าไหร่เอ่ย4 2 8 4 2 8 8 8 64เพราะฉะนั้นคำตอบเรานะคะก็คือ64จำนวนนั่นเองตอบข้อ3ไหมคะลักษณะข้อนี้ก็จะยากกว่าข้ออื่นนิดนึงเห็นไหมเพิ่มขั้นตอนเข้ามานะคะโจทย์ถามพหุคูณของอะไรดึงตัวนั้นออกมา ส่วนขั้นตอนอื่นทำเหมือนเดิมไปต่อกันนะคะข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายเลข900มีตัวประกอบที่เป็นจำนวนนับกี่จำนวน ทำเหมือนเดิมเลยขั้นที่1ก็ทำ900ให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะหารสั้นเหมือนเดิมง่ายสุดนะคะลง0ลง5เอา5หารอย่าลืม เอา5หารได้5 1 5เหลือเศษ4ใช่ไหม5 8 40ลง0ลง5อีกแล้วเอา5หาร5 35 5 6 30เหลือ36 36อย่าเอา6หารแล้วจบนะไม่ได้นะคะเพราะ6ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะ เราต้องทำให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะนะคะห้ามลืม เอา2หาร2ได้18เอา2หารได้9เอา3หารได้3นี่ เพราะฉะนั้น900ก็คือ5คูณกัน2ครั้ง2คูณกัน2ครั้งแล้วก็3คูณกันอีก2ครั้งก็จะได้2กำลัง2นี่เรียงให้ด้วย3กำลัง2คูณกับ5ยกกำลัง2แต่จริงๆอันนี้เรียงหรือไม่เรียงไม่มีผลนะคะเพราะว่าเราเอาเลขชี้กำลังมาบวก1แล้วคูณกันขั้นที่2จ้าขั้นที่2ทำเหมือนเดิมนะคะให้เอาเลขชี้กำลังแต่ละตัวนี้ทำทีเดียวเลยแล้วกันเอาเลขชี้กำลังแต่ละตัวมาบวก1แล้วจับคูณกัน2บวก1เป็น3 2บวก1เป็น3 2บวก1เป็น3 3 3 9 9 3 27จำนวน นี่เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ27จำนวนนะคะข้อ4นั่นเอง จบไปแล้วกับเทคนิคที่2นะคะเทคนิคนี้ก็ถ้าทำตามขั้นตอนไม่ยากเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจลองไปทำข้อสอบใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็กลับมาดูเฉลยใหม่อีกรอบหนึ่ง